ดีครับพี่ลิตาเลือกจะมาช่วยป้าเลี้ยงน้องนะคะผมลิ่าเฮ้้ยเฮเล้ยก่อนเฮ้เ้ย้ยเืยอฮ้ยยเฮ้เ้ย้ย้ย้เ้ยยเ้ย้เ เปิดไฟหน่อยครับลุงพี่กีล่ะพี่กีไม่เอาวันนี้กับบ้าเลยพี่กีเนี่ไม่เล่นเนี่ยลงุงวันนี้พี่เลตตาเลิกเรียนจะไปหาไปหาคุณหมอหน่อลูกเยอะไปร้อนดีลุงหมอนั้นห้าโมงเหรอคะ<ไ>โอเคพ่อคุณจะมาหาหมอโมงพี่น,อ<ไ>น,น้องวันนี้เนื้อจะไปหาหมอฟันนะคะ<ไ>พ่อจ๋าพาไปค่ะ ใ่วันนี้กินข้าวอร่อยไหมลูกอยู่โรงเรียนนะลูกคุณเต็มมากเลยเต็มเต็มเต็มสองคนเลยโอะไโอ้ยโอ้ยนี่เราสามล้านกะไรที่หับอะไรคะอ๋อนี่เราสามล้านเราสามอะไรคะลูกเราสามอะไหนเอามาดูซิเอามาโชว์เอฟซีซิอะไรนะไอโฟนเท่าไหร่นะไอโฟนอะไรนะไอโฟนสีผ้าโอ๊ยวไอให้ ตัวรน้ยมสาอห้มสงหนูรหนนี่เาไม่าดเท้าเลยทนท้าก็ได้ค่ะเลิกไอ้อตัวก็เหรอหนูจะอยาน้องน้องหอยากกิ่ ลูกมอยาลูกน้องเยู่ไอ้เชียเยวไอ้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 อะไรลูกลูกอะไรเอนออกมาคาลูกกนองอยู่ลูกน้องอยู่มานี่ครับ้เานอนต้งเช่อกลพีกิตครับผมมลยจอทํานนอนหอ่ะแป๊บนอนลงนอนนอนองนอลงชุดลงเอ้าหนูก็อยาไปที่เดิมอยากไปไหน เตียงเลยเตียงเลยเตียงเลยเตียงคนเลยเฮ้ยเขอมาเนี่ยไปเตียงเลยเขามาเนี่ยไปเตียงเลยนี่เอออยู่ได้วยกันนุ่มอยู่ด้วยกันเฮ้ยน้องหย่อน้องหน่อยอย่อนน้องหน่อยนี่เอาเอากัารละสักการะหนี้เอาละกันการนี้เอา เอมันก oh, yeah, ็นามทีนหนยายครับอหงกับเงวเท่าหนันได้ยังไงลุงไปไหนลุงลุงไปกินเหล้าเหรอเฮ้อ ว่นโทรมาฮัลโหลว่าเต้นนี <m <m ่ย right> ังเต้นนอนนั่นเต้นสนามนั่นโอ้กะบ่มีนั่นกะบ่มีน่นเราเคยซื้ตะกี้แล้วแต่ไม่ได้ใช้เลยอยเนี่ยือตะดดดแล้วมัเออเออตะไลสีแล้มั้เอออยางก็หนอนกนนี่เด้อ

อกีมือกี้นูละเมออะไรอะไรนะคะนูละเมออะไรคะละเมอละเมอีลกาค่ะเดี๋ยวมาจทักแขนงลูกดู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 เินเงินเาเนรพีงเินกินินนั่งร้องกน้น Terima <laughs> kasih yeah